กุ้งอบวุ้นเส้นที่ไม่ใช่กุ้งเพราะมันเป็นเนื้อปลา ร้อนเดินไปเจอมาในแมคโครห่อนี้แบงค์แดงมีทอน กรรไกรสิ นี่เฮ้ยเหมือนกุ้งมากให้ตายเถอะ
กุ้งปลอม
แต่แข็งก็โป๊กก็ปาร์กเลยดูนะ เอาไปเข้าหม้อทอดแป๊บ มาชิมกันทุกคนมีกลิ่นหอมหม้อดินอ่อนๆนะมา หนึ่งสอง
โอ้ ร้อน
ข้างในมีวุ้นเส้นด้วย สัมผัสมันก็คือลูกชิ้นปลาเลยทุกคนเป็นปลาบดแต่ว่ารสชาติอ่ะมีความกุ้งอบวุ้นเส้น
พูดจากปากพูดเลย
รสชาติมีความกุ้งอบวุ้นเส้นมากหอมหม้อดินแล้วก็มีวุ้นเส้นกรึบๆให้เคี้ยวด้วยไหนลองกินกับข้าวพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบฉ่ำๆหน่อย
นี่ลงไปซีฟู้ดช่ำๆ
ได้เลยไปลองหามากินดูเดี๋ยวแปะตะกร้ามาให้